EU เตรียมประชุมฉุกเฉินหลัง Gazprom หยุดการส่งก๊าซให้ยุโรปแบบไม่มีกำหนด เดี๋ยวเราจะไปคุยกันประเด็นนี้กันเลยนะครับ กับผมนนท์ชานนท์กังวานเวชกุล สหภาพยุโรปหรือ EU นะครับต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียค่อนข้างมาก โดยในช่วงก่อนที่จะเกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยทางด้านยุโรปก็พึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นำเข้าน้ำมันเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์และถ่านหินอีกเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็นำเข้ามาจากรัสเซีย แต่พอเมื่อยุโรปเนี่ยได้ทำการคว่ำบาตรรัสเซียเพื่อตอบโต้ที่รัสเซียบุกยูเครนทางด้านรัสเซียก็ใช้เรื่องพลังงานนี่แหละครับเป็นอาวุธในการโต้ตอบยุโรปอยู่บ่อยครั้ง โดยก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายน ทางด้านบริษัท Gazprom ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานรายใหญ่ของรัสเซียนะครับได้มีการปิดซ่อมบำรุงท่อส่งก๊าซ Nord Stream หนึ่งนะครับที่เป็นท่อในการส่งก๊าซธรรมชาติให้กับเยอรมัน แต่พอเมื่อครบกำหนดแล้วนะครับ Gazprom กลับบอกว่าเขาจะยังปิดท่อส่งก๊าซดังกล่าวอยู่นะครับเพราะว่าเกิดการรั่วไหลของน้ำมันบริเวณกังหัน การตอบโต้ของรัสเซียรอบนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ จี เซเว่น เนี่ยได้ออกมาตรการกำหนดเพดานขั้นสูงของราคาน้ำมันจากรัสเซีย และล่าสุดนะครับคณะรัฐมนตรีในกลุ่ม EU ได้ทำการจัดประชุมฉุกเฉินขึ้นในวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนนี้นะครับเพื่อหารือถึงการแทรกแซงควบคุมต้นทุนพลังงาน โดยตลาดนะฮะก็ได้คาดการณ์ว่าจะคุยกันในถึงเรื่องกำหนดเพดานราคาน้ำมันจากรัสเซีย รวมไปถึงเรื่องการระงับการซื้อขายตราสารอนุพันธ์ในส่วนของพลังงาน ตลาดกำลังจับตาดูอยู่นะครับว่ายุโรปจะรอดพ้นจากวิกฤตการขาดแคลนพลังงานที่อาจนำไปสู่เศรษฐกิจถดถอยหรือเปล่านะครับถ้าการประชุมดังกล่าวเนี่ยเกิดมีแนวทางแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน คนก็อาจจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับเงินยูโรอาจจะกลับไปแข็งค่าได้ และเมื่อเทียบดอลลาร์แล้วเนี่ยดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลงมา แต่ถ้าหากการประชุมดังกล่าวเนี่ยเกิดไม่ได้ข้อสรุปหรือสถานการณ์เกิดแย่ลงมาค่าเงินยูโรเนี่ยก็อาจจะอ่อนค่าลงมาต่อนะครับแล้วก็เมื่อเทียบเป็นดอลลาร์ก็จะแข็งค่าขึ้น และจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันทองคำได้นะครับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ